ปีละกา ปีมะเสงในปีนี้โดนแต่ปีฉลูรอด นะครับบางตำราบอกว่าโดนนะฮะแต่จริงแล้วไม่มีนะฮะ เมื่อกี้มีใครถามผมปีขานก็รอดนะฮะนั้น นะครับโอเคนะงั้นใครที่เกิดปีละกาปีฉลูเนี่ยรอดปีมะเสงเนี่ยโดนเต็มเต็มเต็มยังไงแต่ว่ามีคนเต็มหนักกว่านั้นซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ยฮะโอเคนะครับ ผมจะไปอย่างเร็วนะฮะเนี่ยฮะ จากภาพนี้เราจะเห็นว่า คนที่เกิดปีมะเสงนะฮะตรงทิศที่ผมนั่นหมายความว่า ในหลักฮวงจุ้ยเนี่ย มันต้องมองถึง ขอโทษทีนะฮะ ตังเดี๋ยวป้าโทรกลับลูก พอดีลูกชายป่วยกำลังรอผลเลือด ตรวจอยู่นะฮะ ก็ งั้น135ถึง165องศาจะเห็นไหมว่าที่ผมถือเข็มทิศ นั่นหมายความว่าใครปีนี้ที่เกิดปีมะเสงเนี่ยทางที่ดีตะปูตัวเดียวก็ไม่ให้ตอก นึกออกไหมฮะเพราะท่านไม่รู้แต่ถ้าใครมั่นใจว่าจะทำเนี่ยต้องไปที่บ้านไปดูที่ว่าหลังบ้านเราเนี่ย135ถึง165องศาหรือเปล่า นะฮะอันนี้คือคนที่เกิดปีมะเสงปีนี้ นะครับแต่ถ้าใครเกิดปีมะเสงเดือนมะเสงวันมะเสงเวลามะเสงปีนี้เนี่ยถึงคาด ให้ติดต่อเข้ามาผมให้เอาวันเดือนปีเกิดท่านมาตรวจว่าเป็นทั้ง4อันหรือเปล่าแล้วเราจะมีวิธีแก้ให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ นึกออกไหมฮะเราจะทำดูจีนเดี๋ยวจะทำให้ดูคนเดียวนะครับพอดีใจไม่ค่อยสบายแล้วนึกออกไหมลูกรอผลเลือดอยู่โอเคนะครับเราจะเห็นในภาพนี้ ทิศอสูรร้ายเนี่ยเข้ามาที่ทิศ225เป็นต้นไปถึง315นะครับนี่เป็นทิศตะวันออกซึ่งเป็นปกติของปีนี้ ที่ทิศอสูรร้ายจะเข้าแต่ที่ผมบอกโชคไม่ดีคือนี่ฮะ ดาวเบญจเพสเข้ามาทับซ้อนตรงนี้ตรงนี้ปีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่ฮะปีมะเสงในใครที่เกิดปีตามนี้ ปี2008 32และลูกชายผมได้เกิดปี32พอดีเลย นะครับ นะฮะนี่ฮะเกิดปีมะเสงอันนี้ชงหนักนะครับ โอเคนี่ดาวอสูรประจำปีเข้ามา ดาวเบญจเพสเข้ามานะฮะนี่เลข5เลข5นี่หมายความว่าเป็นดาวที่เรียกว่า ดาวแห่งการกระแทกงั้นในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยหมายความว่าจะเกิดการกระแทกงั้นจำไว้แล้วข้อที่1นะคนที่เกิดปีมะเสงปีนี้ห้ามตอกตะปูตัวเดียวก็ห้ามนะครับ เนี่ยฮะผมแยกออกมาเป็นปีมะเสงอันนี้นะฮะเสร็จแล้วปรากฏว่านี่ฮะ จาก ที่ผมทำ เมื่อกี้กานี่กับโดน ปีจอโทษปีจอกับโดนซึ่งปีจอน่าจะพ้นไปแล้ว ในใครปีนี้ปีจอนี่ธงอ่อนๆคืออาจจะ มีปัญหาเรื่องความรักบ้างมีปัญหาเล็กๆน้อยๆไม่กระเทือนเท่าไหร่ ปีละกานี่ก็สัก 50% ที่ผมเป็นห่วงคือปีวอกเนื่องจากว่าดาวเบญจพูดเนี่ยกับอสูรร้ายเข้ามาทับกันตรงนี้งั้นใครเกิดปีวอกปีนี้นี่อันตรายมาก นะครับใครที่เกิดปีวอกปีนี้นะครับโอเคนะฮะ เอาละคราวนี้เราจะดูได้ไงใครเกิดปีวอกปีอะไรเนี่ยฮะโอเค เนี่ยปีมะเสงเห็นไหมฮะถ้าใครเกิดเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา59 นาที ปีวันนี้นะฮะวัน เดือนพฤษภาคม เวลานี้ อันนี้เป็นเดือนมะเสงอันนี้เป็นเวลามะเสงแต่ปีมะเสงเนี่ยไม่สามารถกำหนดได้ต้องใช้โปรแกรมของผมที่มีอยู่เข้ามาคำนวณดังนั้นใครที่เกิดปีมะเสงเพื่อความสบายใจของตัวเอง ติดต่อเข้ามาผมอยู่ในไลน์กลุ่มพวกคุณอยู่แล้ว กดส่วนตัวเข้ามาเลยนะครับ เพื่อจะตรวจว่าตัวเองว่า คือถ้าวันมะเสงเวลามะเสงเดือนมะเสงปีมะเสงคือจบ ปีนี้คือจบนะฮะต้องรีบไปแก้ไขด่วน นะฮะงั้นคนที่เนี่ยให้ติดต่อเข้ามาเนาะ อันนี้คือเรื่องชง ซึ่งแทรกเข้ามานะฮะซึ่งก็ ดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ของคนที่เกิดปีที่ผมเล่ามาวิธีที่แก้คือให้ไปฝากดวงชะตาตัวเองไว้กับเทพเจ้าไทสวยเอี้ยที่ศาลเจ้าจีนประจำจังหวัดของท่าน ท่านเข้าไปเลยท่านบอกเขาว่าหนูมาแก้ชง นะครับหนูมาแก้ชงแล้วเขาให้หนูจุดธูป3 ดอกแล้วก็บูชาเทพเจ้าของโชคชะตาเสร็จแล้วก็ อาจจะ มาวนที่ตัวเอง12 รอบคือ12 นักษัตรแล้วก็นำดวงชะตาวันเดือนปีเกิดไปฝากกับเทพเจ้าแสดงว่าคุณไม่ได้เกิดปีมะเสงคุณไม่ได้เกิดปีละกาคุณไม่ได้เกิดปีวอกนึกออกไหมฮะนี่เป็นวิธีแก้นะครับอันนี้เป็นหลักของคนจีนนะฮะที่เราปฏิบัติมา เนี่ยนี่เรื่องเกี่ยวกับท่านโดยตรง นี่เรื่องเกี่ยวกับท่านโดยตรง นะครับในร่างกายคนเราเนี่ย เรากำหนดไว้5ธาตุ นั้นในแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวใช้ความไวหน่อยนะฮะ ความไวนิดนึงปุ๊บ ในแต่ละคนเนี่ย จะเกิดธาตุเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างใครเกิดปีชวดก็ธาตุน้ำ นะฮะใครเกิดปีกุลก็ปีกุลปีนี้ก็ธาตุน้ำใครเกิดปีสุนัขปีจอก็ธาตุดินปีละกาก็ธาตุทอง นี่ครับ คราวนี้อันนี้เป็นธาตุนี้งั้นในแต่ละธาตุเนี่ยจะมีสีประจำธาตุนี่หรอไหมฮะ นะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูเห็นไหมฮะ ยกตัวอย่างเมื่อกี้ใครเห็นทันตัวเองธาตุอะไรครับ พี่ธาตุอะไรฮะ
ธาตุไฟ
ธาตุไฟเห็นไหมฮะงั้นธาตุไฟของพี่คือสีแดง สัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมงั้นพี่จะออกแบบโลโก้ในการทำอะไรก็แล้วแต่พี่ต้องมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมและมีสีแดง นึกออกไหมฮะ เมื่อกี้ใคร จดไม่ทันเดี๋ยวขอเข้ามาในไลน์ส่วนตัวนะไอ้นี่เรายินดีนะฮะ นึกออกไหมฮะ
เฉพาะปีนี้เหรอคะอาจารย์
no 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 อันนี้ใช่ช่วงนิรันดรอันนี้หมายความว่า นะฮะยกตัวอย่างใครสักปีนึง ธาตุน้ำ งั้นสัญลักษณ์
ข้างหลังเชิญ
ธาตุน้ำของสัญลักษณ์ของธาตุน้ำก็คือเป็นสีเป็นคลื่นคลื่น งั้นเวลาออกแบบก็ต้องเป็นคลื่นคลื่น นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์คือสีเทาสีฟ้าสีดำ นึกออกไหมฮะเทาฟ้าดำคราวนี้เอาละผมยกตัวอย่างว่า นะครับ โอเคนะเอ้าอีกสักปีหนึ่งใครปีที่ไม่เกี่ยวกับนี้นี่ปีอะไรปีอะไรจ๊ะ ธาตุดินปีธาตุดินก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลือง นะครับ มะแมก็ธาตุดินฮะสีเหลืองสี่เหลี่ยมจัตุรัส เวลาคุณเซ็นลายเซ็น นึกออกไหมฮะเวลาคุณเซ็นลายเซ็นเนี่ยถ้าใครเกิดธาตุอะไรลายเซ็นต้องออกมาลักษณะนั้นด้วยถึงจะเสริมโชค นะฮะ
รวมทั้งโลโก้สินค้าด้วยไหมครับ
โลโก้ด้วยแม้ทั้งลายเซ็นแล้วก็สีที่คุณจะขึ้นเวลาที่คุณจะขึ้นเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้เอาละ นี่เป็นข้อที่หนึ่งนะข้อที่สอง อันนี้เป็นเมื่อกี้อันนี้คือธาตุเกิดคุณเกิดมาแบบนี้เปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่แต่ละคนเนี่ยมาซาเถอะมาเรียกนะจะต้องมีธาตุตัวหนึ่งเอามาเสริมให้ตัวเองเนี่ยร่ำรวยขึ้นดีขึ้น เหมือนท่านประธานนรินทร์นะฮะ เมื่อกี้ท่านพาไปดูเบนซ์500สีทอง <laughs> ท่านต้องเสริมธาตุทอง ท่านประธานนรินทร์ขออนุญาตขายหน่อยได้ป่ะ เมื่อ2 ปีที่แล้วท่านประธานนรินทร์เจอผมบนเวทีท่านบอกว่าอาจารย์ครับบ้านผมอยู่ทางป่าช้า ผมนี่ลำบากมากเลย เงินหมุนไม่ทันเลย เดี๋ยวนี้ท่านนรินทร์ออกเบนซ์มาขับแล้วครับ <laughs> ต้องมือไหนต้องมือไหน <laughs> ออกเบนซ์มาขับแล้วแล้วกิจการของท่านก้าวหน้าของท่านนี่ทุกอย่างทุกครั้งท่านจะทำอะไรท่านจะยกหูหาผมตลอด นึกออกไหมฮะแม้กระทั่งจะทำห้องน้ำในย้ายห้องน้ำนะโอเค งั้นเช่นเดียวกัน ท่านซื้อรถสีทองมานั่นหมายความว่าเป็นธาตุเสริมงั้นแต่ละคนเนี่ยจะมีสองธาตุในตัวเองคือธาตุเกิดกับธาตุเสริมถ้าใครอยากรู้ธาตุเสริมธาตุอะไรให้ไลน์เข้ามาส่วนตัวโอเคไหมครับจะได้ไม่รบกวนเวลาคนอื่นเนาะ เอาละผมจะยกตัวอย่างให้หนึ่งท่านคนเดียวใครที่มีเวลาเกิดในวันนี้ นะฮะหนึ่งท่าน ยืนบอกเลยครับ เนี่ยยกตัวอย่างให้คนหนึ่งนะฮะ มีเวลาเกิดนะ มีเปล่า
มีค่ะ มีค่ะ 10 โมงเช้าค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
ปีกุล
โอ้โหนี่ยกตัวอย่างเนี่ย10เอาละครับ โอเคเราจะถอดเราจะกลั่นธาตุออกมาอันนี้เรียกว่าธาตุที่เสริมแล้วอันนี้เดี๋ยวเวลาคุณเดี๋ยวจะมีต่อไปว่าเวลาคุณออกแบบงานของคุณจะทำยังไงนะฮะไหนเมื่อกี้ใครนะฮะวันที่
วันที่ 22 มิถุนายน
สักครู่นะช้าๆนะผมแก่แล้ว22 มิถุนายนนะฮะ
อายุ 20พี่คน
20ขอโทษ
20 20 20
25 อะไรนะฮะ
02
02นะฮะ2502เวลาเกิดครับ
10 นาฬิกาตรง
สักครู่หนึ่งนะฮะ2502อยู่ในท้อง9เดือนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับเป็นเพศหญิงอยู่ในท้อง9เดือนเกิดเวลาเท่าไหร่นะเมื่อกี้ตี
10 นาฬิกา
10 นาฬิกาตอนเช้านะครับโอเคยกตัวอย่างเอาละ เสร็จแล้วพอได้เวลาวันเดือนปีเกิดแบบนี้แล้ววิชาของผมจะนับในท้องด้วยเราก็จะกลั่นธาตุออกมา เมื่อกี้พี่ผู้หญิงเกิดปีกุลนะ
ค่ะ
ปีกุลเป็นธาตุน้ำถูกไหมครับ
ค่ะ
นะครับปรากฏว่าเมื่อกลั่นธาตุออกมาคุณต้องเสริม เสริมที่ธาตุที่ต้องเสริมคือธาตุทอง เห็นไหมฮะดังนั้นธาตุทองนี่จะมีสีครีมสีบอลเงินสีบอลทองสีขาวดังนั้น โลโก้หรือตัวหนังสือที่คุณพี่ผู้หญิงเมื่อกี้ที่จะทำเนี่ยออกมาต้องเน้นสีฟ้ากับสีครีมเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูเห็นไหมฮะงั้นถ้าใครอยากจะกิจการรุ่งเรืองให้ไปทำแบบนี้ แต่คุณนีลาแกทำแล้วของคุณนีลานี่นะฮะ ของแกนี่ตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะฮะ โอเคนะฮะเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมของคุณพี่เมื่อกี้ธาตุน้ำก็ตรงนี้ก็เป็น สีฟ้า
มีที่ว่างไหมครับ
เห็นไหมฮะสีฟ้า นะครับสีฟ้าเสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรไหมฮะโลโก้ควรจะเป็นสีทอง ยกตัวอย่างนี่คือลักษณะนี้นะครับโอเคนะฮะนี่เหมือนกันนี่อันนี้ก็ธาตุน้ำ นะครับอันนี้ธาตุน้ำแสดงสมมติว่าคุณมีธาตุน้ำแล้วเสริมธาตุไฟก็เอาชมพูอ่อนๆนึกออกไหมฮะ
เอามาเสิร์ฟ
โอเคนะฮะ เช่นเดียวกันอ่ะคนนี้ออกสีเนี่ยอันนี้คนนี้ก็เป็นสี อะไรฮะเนี่ยสีฟ้าก็เป็นธาตุน้ำอันนี้แสดงว่ามีสีเหลืองมีธาตุดินผสม นึกออกไหมฮะงั้นที่ผมบอกคุณคุณจะมีสองธาตุ ดังนั้นธาตุที่ชะตาเกิดกับธาตุเสริมถ้าใครแต่ควรเอาธาตุเสริมมันเป็นตัวใหญ่ไว้ก่อนอย่างนี้แสดงว่าคนนี้เสริมธาตุน้ำนะครับแล้วเขาเกิดปีมะเมียอย่างเงี้ย โทษเขาเกิดปีฉลูเขาเสริมธาตุน้ำเขาก็ทำแบบนี้ออกมาเช่นเดียวกับของท่านทั้งหลายแหละนะครับโอเคอย่างตัวเนี้ยนี่คนนี้เกิดเนี่ยอันนี้ธาตุดินกับนะฮะธาตุดิน เน้นเลยธาตุดินแล้วเกิดมีธาตุไม้กับธาตุไม้เล็กหน่อย นึกออกไหมฮะนี่คือลักษณะของการออกแบบที่ทำให้ถูกต้องกับชะตาเกิดของท่านและกิจการของท่านจะก้าวหน้าอันนี้เช่นเดียวกัน อันนี้สีเขียวก็ธาตุไม้ นะฮะธาตุไม้นะอันนี้ธาตุสีเหลืองคือธาตุดิน นึกออกไหมฮะออกแบบแบบนี้ได้ไหม เช่น ที่จะขึ้นโลโก้ที่จะทำนามบัตรที่จะทำอะไรก็แล้วแต่